ทหารกองกำลังกะเหรี่ยงคาเรนีร่วมกับพันธมิตร เค เอ็น ดี เอฟ และ พี ดี เอฟ ทำการซุ่มโจมตีทหารเมียนมาสังกัดกองพันที่ ห้าหนึ่งห้า และ ห้าหนึ่งหก ที่ถูกส่งมาสนับสนุนการช่วยรบให้กับทหารเมียนมาสังกัดกองพันทหารราบที่ หนึ่งสามห้า ที่ใกล้เพลียงพล้ำต่อกองกำลังคาเรนีโดยได้มีการปะทะกันตั้งแต่เวลา หกนาฬิกาถึง สิบเจ็ดนาฬิกาของวันที่ สิบสอง เมษายนโดยสามารถจับกุมทหารเมียนมาได้ ห้าสิบหก นายจากทั้งหมด หนึ่งร้อยเก้า นายจากการตรวจสอบพบว่าที่เหลือเสียชีวิตจากการปะทะทั้งหมด แหล่งข่าวในฝั่งประเทศเมียนมาระบุบอกว่าเกือบสองเดือนนับตั้งแต่กองกำลังปฏิวัติได้เข้าร่วมการต่อสู้เพื่อยึดครองเมืองผาซองในรัฐคาเรนีและการโจมตีทางอากาศของกองทัพอากาศเมียนมาทำให้พลเรือได้รับบาดเจ็บมีทหารได้รับบาดเจ็บอีกจำนวนหนึ่งทั้งนี้ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสาม มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เป็นต้นมามีค่ายทหารของทหารเมียนมาจำนวน เก้า แห่งในเมืองผาซองถูกกองกำลังผสมยึดได้ ขณะที่องค์กร Free Burma Ranger ได้เผยแพร่คลิปการช่วยเหลือรักษาพยาบาลทหารของกองกำลังคาเรนีที่ได้รับบาดเจ็บจากการสู้รบในการเข้าโจมตีเพื่อยึดฐานที่มั่นของทหารเมียนมาพบว่ามีทหารบาดเจ็บเป็นจำนวนมากแต่ก็ได้รับการดูแลรักษาจากองค์กรดังกล่าวเป็นอย่างดีครับ